ทหารเขามาสมัยนั้นนะ
อืม
เขาว่าผู้สาวงามอยู่กลางดง อยู่อัน มาบ้านกกอกนี่แหละเพิ่นละเว้า โอ้ยช้างเผือกทำไมมาเกิดอยู่ที่กลางดงเนาะวะ
อืม
พ่อถึงยายบ่
ไม่รู้
นี่นี่
ไม่รู้
พ่อถึงยายหั่นละ
เขาพูด ง่ายก็จะเกิดอยู่เฉลยแล้ว
นี่ ยายโดนล้อครับสมัยนั้นอยู่ในบ้านนอกนะยายเนาะ
ภูเขา อยู่ในบ้านนอกเป็นภูเขาล้อมรอบเนาะ ป่าดงนาทึบแล้วเขาแล้วมาแล้วเขาบอก ทำไมช้างเผือกมาเกิดอยู่ที่กลางดงนะวะ
อืม
จะไปเกิดอยู่เราบุญวาสนาเกิดอยู่เฉลยกันได้เกิดแล้ววะ
แหม
อืม
ยายอุ่นเป็นคนสวยนะสมัยนั้นนะเขาก็เลยย่องย่อ เขาก็มาจีบยายเนาะ <laughs>
จีบมาแล้ว จีบไม่กล้าเอาเด้อ นายร้อย
โอ้ในร้อยพุ่น
มาจีบไม่กล้าเอาเพราะว่าไม่เป็นหนังสือเนาะคนโง่เนาะ คนหลังเขาเนาะ
คนหลังเขา
อืม
เอาไปแล้วกูเขาเอาไปขาย
โอ้
โกว่าเขานาไปขาย โอ้โอ้โอ้
คือผมก็เจอเหมือนกันนะยาย
เออ
ผมก็เจอเหมือนกัน ผมจบชั้นมัธยม6ใหม่ๆม.6 เนาะ พอเราพาไปอยู่นี่เด้บ้านนี้ก็ บ้านตะเปอะนี่
บ้าน บ้านตะเปอะ
เออ
อยู่แถวนี้บ่
โอ้อลีปุอีลุง
เออ
ลุงจิมมี่อยู่บ้านตะเปอะเนี่ยนะ
นี่แหละนี่คนคิงลูกอยู่นี่
เหรอ
คือบ้านตาเปิดนี่สมัยนั้นตอนผมอายุประมาณ20
อ่ะฮะ
กว่าปีเนาะ
อือฮะ
บัดนี้ พ่อเนี่ยเพิ่นบวช
อืม
พ่อผมนั่น
อืม
เอาแม่แล้วมีลูกมีหลานแล้วก็เพิ่นแม่เสีย
โอ้แล้วไป
อืม
เพิ่นเลยไปกลับไปบวชอีกตอนนั้น
โบสถ์
อืม
เพิ่นเป็นสามเณรอยู่เนาะเพิ่น
อืม
ก่อนยังไม่เอาแม่เนาะ
อืม
พอเป็นพระเป็นอะไรเพิ่นก็สึกไปเอาแม่เนาะ
อืม
บัดนี้นั่น แม่เสียเพิ่นไปบวชอีก
อืม
เออ
แต่ลูกเลยยังเรียนอยู่นะผมก็จบม.6 ใหม่ๆนะ
อืม
พามาบ้านตาเปอะนี่แหละ
ตะเปื้ออยู่
อ๋อ
ตะเปื้ออยู่
แกงนางนี่
นี่ไงแม่ตะเปอะนี่ไง
โอ้ตะเปื้อแกงนางนี่
หวยบางซ้ายนี่
ใช่
โอ
อะฮะ
้
แม่รู้ไหมตอนนั้นข้ามมาบ้านตาเปิดนี่ต้องเดินข้ามน้ำมาเลยในห้วยบางทรายใช่ไหม
เออ
เออใช่
รถมาไม่ได้เลย
ค่ะ
รถไปได้
ผมนี่ยังได้ลอยข้ามน้ำเลย
อ๋อ
วันนี้ไปถึงเขาให้9 ไร่
อืม
ดินนะ
คือในบ้านน่ะไม่แค่ว่าถึง20 คนหรอก
อืม
ในป่าน่ะ
อืม
ค่ะ
บอก
ให้9 ไร่เพื่อที่จะทำวัดนะยาย
โอ
อืม
พ่อผ้มนี่เลยเอาตรงนั้นปักหมุดเป็นวัดเดี๋ยวนี้จะเป็นวัดแล้วนี่ วัดบ้านตาเปิดน่ะพ่อผมเป็นคนเริ่มเลยนะ
อืม
อืม
อ๋อ
ผมไม่เคยเลื่อยไม้ก็ไปหาอัน ตัดไม้ไผ่ตัดหยางมาให้เป็นกระท่อมน้อยๆแบบย่ายเลยให้พระ
เรื่องไม้บอก
อืม
อยู่นี่
เออ
อือฮึ
พระก็คือพ่อผมผมก็เป็นสังกะลี
อืม
อ๋อ
บินบาตได้ยาม10 โล
อืม
แล้วสมัยนั้นน่ะ
ทำไม
อาหารดีที่สุดคือไข่ไก่ยาย
โอ้
อืม
บ่มีแนวอื่นเลย
อืม
แม่น
มีข้าวกับไข่
เอาไข่ก็บ่ได้ซื้อเลย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ไข่กับไข่ น้อยๆนะ
ไข่ก็ไข่ไก่บ้านเนาะ
อืม
เพื่อนฉันก็ฉันองค์เดียวเพื่อนน่ะเพราะว่าเพื่อนมีองค์เดียวพระน่ะ
<coughs> อืม
หลังจากนั้นมา ผมเห็นผู้สาวอยู่ในนั้นน่ะ
อืม
มันก็มีลูกสาวคนอยู่ในเถียงนั่นล่ะห่างกันประมาณสัก300-400
อืม
เมตรโอ้ยจนสุดลูกตาผมมีฮอดเสือได้ยาย
อ๋อก็ไม่หมดหรอก
มีเหมือน
บัดนี้ น้องเขยผมหน่อยเฮ็ดเฮือนไปเฮ็ดอยู่ตรงกลางต้นไม้เลยไหนย่านเสือนะ
อืม
อืม
ไปเห็นนี่แหละคือยายเว้านี่แหละช้างเผือกทำไมเกิดในป่า
อืม ช้างเผือกทำไมเกิดอยู่กลางดงวะ
อืม
พอผมที่เป็นพระเนี่ยเห็นว่า อัน เขาเจ้ามีลูกสาวด้วยนะ เขาเอิ้นว่าช้างเผือกเกิดในป่าผมไปดูโอ้ก็สวยจริงๆนะยาย
อืม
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 เราก็ ผู้ชายเนาะก็ต้องมักผู้หญิงเนาะ
อืม
อืม
เห็นแล้วคืองามแท้ เห็นไม่ถึงอาทิตย์หนึ่ง
ทำไม
ได้ข่าวว่าเขาไปกรุงเทพแล
โอ้
ว <laughs> ช้างเผือกเกิดให้ปลาไปกรุงเทพแล้วยาย
<laughs>
อืม
เดี๋ยวนี้เห็นเขาอยู่เดี๋ยวนี้ลูก3
เออ
คนแล้ว
บอก
<chuckles>
ก็ทักกันอยู่เลย
บอก
สมัยนั้นว่าสิจีบอยู่
เจออยู่บอก
สร้าง
เอาจริง
ก็เลย
จริงๆนะป่าเคยมาอยู่บ้านตาเปิดจริงๆนะ
เอา
เหรอ
ก็บ้านตะเปิดนี่มาอยู่เป็นห่วย 3-4 เดือนผุน
เหรอ
เวลาค่อยหวานแหนะ เอาแหมีแหในสมัยนั้นยืมแหเขานะ
เออเออ
หวานทีหนึ่งนี่ปลานี่เป็นพันๆตัวเลย
เป็นผงขึ้นมาเลยน้อง
เออ
แม่นดึงขึ้นมาบ่ได้แล้วปลาซิวนี่ตัวเท่า
อืม
หัวยายเกือบเท่ากล้วยได้ยายปลาซิวเขาเรียกปลาซิว
อืม
อืม
อะไรยาย
ปลาซิวเขา
ปลาซิวเขาเนาะ
อืม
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 ปลาซิวเขา
ตกใจมันดิ้นอยู่ในแหนะป้าสิโตมันคือโพดแถวมันว่า เสือก็มีได้ยาย
ให้มีหมดแล้ว
มันจะเป็นคล้ายๆ แก้งกอกบ่อันน้ำเพิ่นน่ะมีหินมีอะไร
เออ
แมน
ใช่ไหม
เออ
แมนแมน
นั่นแหละวัดอยู่ตรงนั้นใช่ไหม นั่นแหละแล้วก็มีหลังๆมาได้ยินข่าวว่ามาทำโรงเรียนได้ด้วย
อืม
ใช่ไหม
อืม
ไกลจากนี้
แถวบ้านตะปู
ไกลไหมโรงเรียนจากนี่ไปไกลไหม
ฮะ จากนี่ก็ผังแดงแล้วเข้าไป ไปที่ตำบลผังแดงแล้วก็มันมีทางแยก
พังแดง พังแดงมองสะพานน่ะบ่
ใช่
สะพานเหล็กน่ะเลย
อืม
โอ้ยวันหลังต้องไปดู
ไปไหมป่าลองขับไปแต่
อืม จีบสาวรถ
ทางดีหมดแล้วเป็นทางแบบนี้หมดแล้ว
เขาไปจีบเขารถเขาไปกรุงเทพจอย
ยัง ไม่ได้จีบยายคือ
โอ้ แต่พอเพียงแต่
มีคนเขาบอกว่ามีช้างเผือกเด้อเขาว่านะ
มอง
ก็เลยอยากดูใช่ไหมคืออะไรช้างเผือกใช่ไหม
และ อหย่างช้างเผือก
อ๋อ อ๋อ
พ่อผมว่าช้างเผือกเกิดในป่าเราก็เลยมาคิดถึงคำพูดยายไง
เออ
อ๋อ
ช้างเผือก <coughs> ช้างเผือกมันเกิดอยู่ที่กลางดงว่ะ
นั่นแหละแต่เขาก็สวยจริงๆเลย
อืม
นี่แหละหุ่นแบบเจ้าเนี่ยแหละหุ่นแบบนี้แหละ หุ่นแบบนี้แหละ สวย
พี่สาวเบนขอบคุณค่ะ
วันนี้แป๊บเดียวก็ไปอยู่กรุงเทพแล้วได้ข่าวอ้าว
อ๋อ
เอา
ไปแล้ว
เนาะ
เอาไปกรุงเทพแล้ว ทำให้ไอ้หนุ่มบ้านนอกอกหัก
<laughs>
ไม่ได้อกหักหรอกแค่รู้ว่าเขาสวยเนาะ
ทำให้ไอ้หนุ่มบ้านนอกอกหักเลย
อืม
รู้อยู่ว่าบ้านเขาอยู่ไหนตอนนี้น่ะอยู่นู้นทางดอนตาลน่ะ
บอก
อืม
วันนั้นไปถ่ายรูปก็เห็นเขาจูงมือลูกมาถ่ายรูปอยู่
โอ
ครั้บ
อืม
ก็จำหน้าได้อยู่แต่เรายังไม่ได้จีบไงยาย
เออ
เพียงเรามองว่าสวย
ไม่ได้ถามบ่ จำผมได้บ่ไม่ได้ถามบ่
นะ เขาจำผมได้อยู่
โอ้
คือเราก็มาถ่ายรูปเนาะ รถใครน่ะ เราปิดไว้ก่อนตรงนี้มันจะติดถ่ายไว้ ไม่ผมนึกว่าตาชาญขับรถพ่วงดีใจหมดเลย
ทำไมอัน
ไม่ใช่
เอายาย เอาพูดก่อนใส่บาตร
อ้าวพูดอีกพูดอะไรอีก
พูดก่อนใส่บาตรเด้ ไหนข้าวอยู่ไหนอ่ะ
ข้าวก็อยู่นี่ดิ
ระวังเอวเคล็ดเด้อ
พระมาแล้วบอก
ยังไม่ขึ้นมาเลย พระยังไม่ขึ้นมาเลย
พระยังมีมาเลย
เอาเลย
เอาเพื่ออธิษฐานโกน
อธิษฐานเลย
เป็นจันทร์พยงไรจันทร์พยงกับ
ญาแต่นะดิ
คนเราออกไปกับประกาศอธิษฐานแล้ว
อ้าว 1 2 3
สาธุสาธุข้าพเจ้าขาวมันดังโดโบ ยกหนโหถวายพระพุทธถวายพระธรรมน้อมนำตักบาตรพระสงฆ์ทรงนพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วจากโกงมาร <coughs> ขอให้พบพระสิอานตะการอันใกล้นี่เถิดสาธุ จัดประโยงเว้าได้ข้ามพ้นปรารถนาพระยุคพระสิอาน
ขอ
เอาก็ขายจานผ้าเว้าว่า
ปรารถนาหาเจ้าจึงได้ เดินทางมาบอก เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยแบบ
อยู่
ไปบ้านนั่นไปยากๆเลย
อืมแมน
ก็เรียกว่า
บ้านอะไรนะเขาเรียก
อัน
<coughs>
ตาเปิดเนาะ
ตาเปิด
บ้านตะเป
บ้านตาเปิด
ยายก็ไม่ได้นะคะเอาไปจะเถอะได้ไปแต่เก่งนาง
ป้าตอนนี้เขาสร้างโรงเรียนแล้วไม่ใช่เหรอ
มีโรงเรียนใกล้วัดนั่นแหละ
อ๋อแต่ เออวัดก็อยู่ตรงนี้เนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับย้อนความหลัง
ใช่ ย้อนความหลัง
ของยายอุ่น สร้างเผือกเกิดในป่าคือช้างเผือกเกิดในป่าก็คือ
ขอบคุณค่ะ FC
คนสวยอยู่ในชนบทเนาะประมาณนี้เนาะ
เข้ามาพูดคุยนะ
จ้า
ยังมีคนสวยอยู่ในชนบทเหรอ
คะทักทายนะคะเบนซ์ขอบคุณค่ะ